สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TUPY Channel นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีค่ะ เราต้อนรับกิจกรรมยามเช้า ด้วยการมาชมพระอาทิตย์ขึ้น และบรรยากาศดีๆที่ทะเลบัวแดง เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และตำนานเก่าแก่ของทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ค่ะ โดยที่นี่ยังมีตำนานเป็นนิทานพื้นบ้านที่เก่าแก่เล่าถึงตำนานหนองหานรักสามเศร้าระหว่างคนและพญานาค
เกิดมาเพื่อฮัก
ซึ่งเป็นรักแรกพบของท้าวพังคี
เกิดมาของหัวใจ
พระโอรสในปู่ศรีสุทโธนคราช
เจ้าเป็นไผ
ที่เมื่อได้มาพบนางไอ่คำแล้วก็เกิดตกหลุมรักเช่นเดียวกับท้าวผาแดงแต่ด้วยบุพเพในอดีตทำให้ความรักนั้นไม่สมหวัง
หัวใจ ใฝ่หา มา นาน เมื่อคนที่
ท้าวผาแดงได้แพ้การจุดบั้งไฟ
เฝ้า รอคอ
ทำให้ไม่ได้ครองรักกับนางไอ่คำเช่นเดียวกับท้าวพังคีที่แปลงกายตนมา
ย หาก หัว
โดยได้แปลงกายมาเป็นกระรอกเผือก
ใคร
ซึ่งนางไอ่คำได้เห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าอยากได้มาก จึงสั่งให้ทหารนั้นไปจับ แต่จับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้ จนกระรอกนั้นได้ไปอยู่บนต้นมะเดื่อ
ความใน
ด้วยบุพกรรมในอดีตทำให้กระรอกนั้น
บ่ไหวจึงแฝง
ถูกนายพรานสังหารสิ้น
มา
จากนั้นก็ได้นำเนื้อของกระรอกมาแจกจ่ายให้กับคนในเมือง
บ่ต้องการ
เว้นแต่สาวแม่ม่ายเท่านั้นที่ไม่ได้กิน เมื่อปู่ศรีสุโธรู้เข้าก็เลยได้นำทัพของพญานาคขึ้นมาถล่มเมือง
จนกว่า หวัง
ทำให้เมืองนี้จมอยู่ใต้หนองหาน ส่วนท้าวผาแดงนั้นก็ได้ควบม้าพานางไอ่คำหนี แต่ด้วยที่นางไอ่คำนั้นได้รับประทานเนื้อของกระรอกเผือกทำให้
อยู่แล้วจึงคง
กองทัพของพญานาคนั้นหานางจนพบ
ตัดใจ จากไปบ่ทนย้อนว่ากรรม
และเอาหางปัดทำให้นางตกลงไปในหนองหานจมอยู่ใต้หนองหานตลอดกาล
ดา เดินทางจากห่วงบาดา
และนี่ก็เป็นตำนานอีสานที่เราเป็นนิทานสืบต่อกันมาค่ะ
ลบ่สงสารอายเลยนางอายพังขี้ก็มีหัวใจ หากเพียงใดเจ้า โต ย้อนมีกรรม บ่ เจ้าจึงบ่ เลี้ยวแล อายยอมแพ้ พลีกายให้เจ้าเป็นทานร่างที่ตาย
และเราก็ไปต่อกันที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเราก็มาศึกษาดูงานในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ในการปรับหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อให้มีการเกิดการเรียนรู้ที่พัฒนายิ่งขึ้น โดยเฉพาะการส่งเสริมนักเรียนในความสามารถในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิทย์คณิต คอมพิวเตอร์เทคโนโลยี หรือว่าด้านศิลปะ ซึ่งทางผู้อำนวยการประวิตรมิ่งขวัญก็ได้มีการทำ MOU กับทางโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล เพื่อนำหลักสูตรไปปรับใช้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พัฒนาการยานาเวศให้ตรงตามบริบทของโรงเรียน
แต่เพลาอ้ายมาสายไป เจ้ามีภัยอยู่แล้วจังคน ตัดใจจากไปบ่พ้นย้อนว่ากรรม
และเพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าบ้านตาดเพื่อกราบนมัสการหลวงตามหาบัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
เดินทางจากห่วงบาดา บ่สงสารอ้ายเลยยาม
โดยที่วัดก็สวยงามมากๆค่ะ ขาวสะอาดแล้วก็สบายตามากๆ
หักเพียงใดให้เจ้า
ก่อนกลับกรุงเทพเราก็แวะรับประทานอาหารกันที่ร้าน VT แหนมเนือง เป็นร้านอาหารที่มีแต่ผักออร์แกนิก
ย้อนมีกรรมบ่
สดใหม่แล้วก็ปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพค่ะ
เจ้าจึงบ่เลี้ยวแล อ้ายยอมแพ้ พลีกายให้เจ้าเป็นทานร่างที่ตายมอดไป แต่หัวใจหักมันให้เจ้านั้น
ปิดท้ายด้วยการดูของฝากเพื่อไปฝากคนในครอบครัวของเรานะคะ
ไว้หัวใจ
ซึ่งการศึกษาดูงานครั้งนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆได้ทั้งความรู้
นั่ง
ได้ทั้งความเป็นสิริมงคล และเรียนรู้วิถีชีวิตอีกมากมาย
หัวใจ
ที่พวกเราสามารถนำมาสอดแทรกได้ในหลักสูตรการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาสมอง พัฒนาทัศนคติและเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของท่านผู้อำนวยการประวิตรมิ่งขวัญ ที่ได้มีการพาคณะครูมาศึกษาดูงาน เพื่อกลับไปพัฒนาหลักสูตร ให้ตรงตามบริบทโรงเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศ